สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันการแชร์ powerpoint ใน Google Meet นะครับ ให้มี สอง จอแบบนี้นะ ก็คือด้านซ้ายคือ Powerpoint ด้านขวาคือ Google Meet นะครับ ทีเนี้ยเวลาปกติใช่ไหมครับ เวลาที่เราใช้ Powerpoint ในการนำเสนอใน Google Meet มันก็จะขึ้นแบบเต็มจอ เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นแชทของนักเรียน ไม่เห็นสีหน้าของนักเรียน ถ้านักเรียนเปิดกล้องนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบเต็มเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาปรับโดยการทำเป็นสองจอแบบนี้นะครับ มันจะได้ดูหรือว่าบางทีเราจะอ่านข้อความว่าเด็กๆเข้าใจตรงนี้ไหม เด็กๆก็จะพิมพ์แชทมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะอ่าเอามาดูวิธีทำกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ปิด Powerpoint ไปก่อนนะครับ ปิด Powerpoint ปุ๊บ อันนี้มาดูใน Google Meet นะครับ ไปเปิด Powerpoint เมื่อกี้นะ ไปเซตค่า Powerpoint ก่อนนะครับ ไปที่การนำเสนอนะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าการนำเสนอนะครับ ทีเนี้ยให้ไปเลือกตรงนี้นะครับ ชนิดการนำเสนอให้เลือกว่าอันที่สองนะครับ แบบเสนอแบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างตรงนี้นะครับ คลิกไปก็กดตกลงนะครับ อ่า ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือขึ้นมีกรอบใช่ไหมครับ ถ้าถ้ายังเป็นแบบเดิมใช่ไหมครับ แบบเดิมเนาะ อันนี้ออกไปก่อน ถ้าเป็นแบบเดิมแบบนี้ ก็คือมันจะเต็มหน้าจอนะครับ เต็มหน้าจอ อ่า เราจะทำเป็นแบบไม่ไม่เต็มหน้าจอนะครับ ไปการตั้งค่าตรงนี้นะ อ่า ปึ๊บ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มี taskbar อ่ะ พอตั้งอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่เขาเรียกว่า Google Meet นะครับ Google Meet นะ ก็คือตัวนี้นะ อ่า ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะแชร์นะครับ ให้ทำเป็นครึ่งจอแบบนี้นะครับ เอาเมาส์ไปไว้บนข้างบนนะครับ เขาเรียกว่า title bar นะครับ ข้างบน คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนมาด้านขวานะ อ่า ฝั่งนี้ก็คือเป็น powerpoint นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ทำการนำเสนอนะครับ นำเสนอทันที เลือกเป็นหน้าต่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ การนำเสนอ powerpoint ปุ๊บ อ่า คือแบบนี้ก็คือเด็กก็จะเห็นว่าเราเปิด powerpoint แล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าของเด็กได้ด้วย เห็นข้อความของเด็กด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นนะ อ่า นี่คือการเปิด powerpoint ไปด้วย แล้วก็นำเสนอไปด้วย อ่ะ แล้วคลิกยังไงครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งเลย หรือคลิกด้านล่างก็ได้นะครับ อันนี้เราเลื่อนได้นะครับ เลื่อนตรงนี้ได้นะครับ คลิกเมาส์นะครับ สังเกตในหน้าจอนะครับ ก็จะเคลื่อนไหว อ่า นี่คือการนำเสนอ powerpoint แล้วก็ Google Meet พร้อมๆกันได้เลยนะครับ